เราน่าจะไปไหว โอ้ ป้ามกูอยากจะ ulti เข้าไปจริงๆเออต้องงั้น elsu เม็ดม่วง
อุ้ย โอ้โห
อุ้ยครึ่งหลอดโอ้ยเฮ้ย เกินปุยมุย pjy Gamer เสนอตอนลงแรงมวยไทยตึงๆกับ elsu เม็ดม่วงยิงแม่นเหมือนจับวางเกมนี้จะสนุกขนาดไหนให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง เว้ยไม่ได้เล่นมวยนานเลยเว้ยลองชิมนี่ดู อืม อืมทำไมทำไมทำไมแล้วทำไมแล้ว ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ใจเย็นพี่ จะให้เราปะวะ อุ้ยนิก
ไม่รู้
นิกเลือดมันเยอะไปว่ะ
ได้นะ เสียพลิกเลยมาสี่เลย
อุ้ยเชี่ยมันเยอะเกิน
เนี่ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
กูเอาแค่ตัวเดียว
ทั้งตี้
ต้องดีเลยว่ะเดี๋ยวชิ้น
ทั้งตี้แบบจะบิงจะบิงอุ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเอ่อ elsu เม็ดม่วงอยู่กับเรานะครับเกมนี้
ไม่ได้แดกกูหรอก
เจ็บนะเจ็บนะอ้าวอ้าวไม่เลือดแค่นั้นน่ะ
มันเอาจริง
ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นล่ะจ๊ะที่รัก เออมันก็ต้องโดนนะ เลือดเหลือแค่นี้เนี่ย มาอยู่กับราชาลัดช็อตอย่างกู ฟีดด้วยเป็นไงล่ะ ฟีดคีฟนะครับนั่นนอน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ๊ย ไม่นะเพื่อน
โอ้
เฮีย เฮ้ย มึงทำอะไร elsu เม็ดม่วงกูฮะ หืม หืม เฮ้ยมันมัน flicker เหรอ
ก่อนมัน ใช่ใช่ใช่จะ
มันไปไกลจังวะ คนที่คิดจะไปไกลอ่ะอะไรนะต้องเล่นมุกว่าไงนะลืมแล้วผมลืมมุกนี้ว่ะทุกคนมันเล่นยังไงวะใครรู้ปะต้องเติมน้ำมันอะไรสักอย่าง
ต้องดูนะว่าเต็มถังเนี่ยเหรอ
เออจำไม่ได้แล้วแต่ทรงเนี้ยทรงเนี้ยเฮ้ยเราเราเราฟีดนะเราฟีดนะ เราจะคัด
ก็ไม่รู้
คัดตัวหลักที่จะมาเอา ยืนยืนค้ำยืนค้ำรอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้วล่ะ อืมเอาเมดดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
อือหือ
เฮ้ย
ยังไง
เฮียมันอะไรอ่ะ เอาเฮ้ย
ยกก่อนเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
มาคุณให้อีกตัวหนึ่งสวย
สวย
เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มัน
อ้าว ทำไม
สวย
<laughs>
มันกัดมันกัดดูดเลือดหมู
อ๋อดูดเลือดหมูดูดเลือดหมูแบบตึงๆมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในนั้นวันนี้มันไม่ยอมเดินผ่านเอา
อ๋อมันมีแถบ elsu ไง
เอาเหรอ แถบไปสู่ฝั่งเราไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้ อุ้ยเหี้ย เฮ้ยกูกูกูว่าว่าไอ้นี่มันแรงเกินไปป่าวะแพทเนี่ยโอมงโอมาเนี่ย
มันเอาพลังแฝงไอ้นี่มาลากไม้
ทีบ
โอ้โซโล่คิว
ยา ยกนี้ข้าขอแล้วนะน่าจะต้องรีเนี่ยลองเลือดเต็มดูดิ ลอง level up ดูดิ ปุ๋ง level up level up level up ป้าบป้าบป้าป้าบเชี่ยเลือดเต็มไอ้สัตว์กูเปิดโปรเลือดเต็มนิกดูดิ
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
เชี่ยเลือดกูเต็มแล้วว่ะโอ้
ยังดูไม่จบเลยเนี่ย
โอ้ เชี่ยอะไรวะ
ลบสี่
เอ้า
เออเอาเอาไปให้
มันปั่นนะเนี่ยมันมันปั่นอุ้ยเชี่ยมัน อุ้ย
เฮ้ยทีเดียว
ทำไมมันดูเลือดเลือดเด้งเยอะๆวะ
มันดูดหมู่ไงดูดหมู่เยอะ
มันใส่พลังแฝงเขียวมาปะเนี่ย อ๋อมีโล่ด้วยป้อมเลนกลางของ
ถูกโจมตี
โอ้โห solo queue ไปสวยครับผม ฉันจะได้ไม่ต้องไปฉันจะได้โอ้ ว่ากูแพ้ลอริออน late game ตอนลอริออนได้แบบไกองไกอาอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นเบอร์ริกแล้วนะ
โจ๊กเกอร์เริ่มเข้าเลนกลางเราจะเล่นมันยากขึ้น มึงอยู่นี่แหละอยู่กวนตีนลอริออนไปก่อน โหเอ้ยน้องซินมาเหมือนเขาไม่ค่อยยอมเล่นกับเราเลยวะ เขาแบบ วิ่งหนีเราเดี๋ยวเราเล่น object เอาแล้วกันเล่นมวยแล้วทรมานจริงเหรอ
ว่าไปหลอกเราแพ้
ไม่ขนาดนั้นหรอก เราก็ใช้ skill ช่วยได้นะ อาจจะต้องใช้ skill skill หนึ่งอะ ว่าสุด เดี๋ยวไอ้ไอ้เหี้ยเออ
เอ้ยใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
มา
ทำไมกูทำไมกู skill หนึ่งกูหลอนกับลอริออนจังวะ
กลัวมันโยกเปล่า
ไอ้เหี้ย
โยก
Super creep
แปดนาที
ส่งออกไปแล้ว
ล้างล้างล้าง
กูไม่อยากเล่นกับตัวนี้เลยว่ะ
ล้างเลยเอาเอานี้ไปก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เอ้า ระวังจรวดโจ๊ก
จะตุย
นี่โจ๊กเอาจริง
กูบอกเลยว่ากูจะตรุย อืมโดน skill หนึ่งกูบ้างลอริออน กูรู้สึกหลอนเพราะมันตัวมันลอยๆแน่ๆเลยว่ะ
ไม่ใช่หรอก
จนกูกะไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ตัวมันตัวมันลอย ตัวมันลอยเกินอ่ะ
มันถูกกฎหมายมันก็ลอยอย่างเงี้ยแหละมึงเข้าใจหน่อย
อ๋อถูกกฎหมายก็จะอย่างนี้ โอ๊ยเชี่ย
เฮ้ยล้างล้างกูดาว
กูไม่อยู่อ่ะกูบอกเลยกูไม่อยู่นิกนิก
เอา
นิกออกมาดีกว่า
มันไม่มีมีสองถอย
คือถ้ากูเจอโอมากูกูจะไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเอาเข้าไป
อืมอืม
หิวเข้าไป
combo combo ทีนึงตัวทีนึงเพื่อนสวย เนี่ยปากกูพูดตามสมองกูไม่ทันว่ะ
<chuckles>
กูจะพูดว่าทีเดียวเพื่อนสวย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูกลายเป็นพูดว่าทีเดียวเสื่อน สลับเลือดว่ะ
โอ้โหมันมันล้างด้วย
ข้างหลังข้างหลังเข้า อุ้ยเชี่ยมันอันติพอดี ไอ้นี่นี่มันจ้องจะเล่นกูจริงๆเลยนะ
อืมดูวันเดอร์นะ
เนี่ยแม่งเออรู้สึกแม่ง skill ล็อกเป้ากูจะจัด กูต้องออกของกันวันเดอร์ซะหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้องกันแตก
ไม่นะ
อืม
เอาไปเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
เอาว่ะ ตึงใช้ได้ เฮ้ยมันหลบเว้ยมันหลบเว้ยมันหายตัวอยู่เว้ย เฮ้ยไหนวะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
วิ่งเบาๆอุ๊ย วอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย ป้าบเข้าให้
Your team has destroyed a tower.
ป้าบกูอยากจะ ulti เข้าไปจริงๆเออต้องงั้น elsu เม็ดม่วง
อุ้ย โอ้โห
ไม่ผิดหวังจะบิงจะบิง skill ปืนของ elsu มันเหมือนมันเหมือนใช้ไอ้นี่อยู่เลยวะ Arctic Orb อะ
อ๋อคนคมๆอะนะ เนี่ยฟ้าฟ้า
ถ้า
เออตอนนี้
มวยใช้ skill หนึ่งทะลุได้ ทะลุได้นี่ skill หนึ่งคือ skill ยกนะครับ skill สองหรือเปล่าพูดหมายถึง skill สองไอหมัดไฟนี่หรือเปล่า skill หนึ่งมันทะลุอยู่แล้วนะเนี่ยทะลุอยู่แล้วนะ skill สองต่างหากที่ทะลุไม่ได้นะครับ ใช่ไหมพิมพ์ผิดหรือเปล่า เขาจ้องจะเล่นคุณ โอ้ว้าว
สิบเอ็ดนาทีตอนนี้
โอ้ว้าว
ดาร์กจะเกิดนะ
ไอ้ นึกว่ามันรู้ว่ากูอยู่ในนี้ที่ไหนได้เขามาเอาคลิป กูนึกว่าแบบว่า รู้ว่าแบบกูอยู่แล้วก็เดินมา ไม่ใช่นะเขามาเขามาเล่นคลิป
ศึกนี้ข้าจะกวาดกำลังมันให้เรียบ
ได้ตัดเลือดแล้วนะจ้า เอฟ วาย ไอ จ้า
สองนาทีดาร์ก
ขึ้น Star of No ต่อดีกว่ากรู
เกิด
Dark เกิดแล้วจ้า มีใครอยากได้ Dark ไหมจ้า Dark จ้า ป้าบ ตื้อ
Has been defeated. Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ยน็อกซินเดอะบีดว่ะ ตีดุดเลือด
อืมของเยอะด้วยนะ
โอ้โหเชี่ย
ที่เป็นลมเลยแต่เลือดออก
ไอเชี่ยเม็ด ulti ชุดเดียวไอ้สัส ulti ชุดเดียวหายไปเลยเฮ้ยจะว่าไปนี่ comp เรามันเป็น comp โป๊กหมดเลยนี่หว่าผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
มวยก็โป๊ก elsu ก็โป๊กว่ะ ไอ้เหี้ยไปหนึ่งเม็ด ตอนนี้แบบ เชี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้ามึงแบบ
เออ
ชวนมางานปาร์ตี้ได้สักคนหนึ่งนะเมื่อกี้แบบกูพร้อม ulti ยัดเลย
แรงแม่งน้อยไป
กูไปแล้ววันนี้เหี้ยรับด้ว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 ย
เฮ้ยล้าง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 แล้ว เหี้ย
มันเอากูจริง
เอากลับไป
มันเอากูจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเอากูจริงอย่ามันเอากูเออ ขอโทษ
เหี้ย
ขอโทษ ขอโทษ โจ๊กเกอร์อยู่ไหนเพื่อนตายแล้วใช่ป่ะ
จบตายละมันขึ้นไปน่าจะเสียงมังกรตัวนี้
<laughs>
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
พี่โอพี่โอใจเย็นกับผมหน่อยครับพี่กูแค่แบบเข้าไปทักทายเฉยๆอ่ะ พี่โอแม่งเอากูอีกแล้วไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันเซ็ตยก
นี่แน
ซ้าย่
นี่แน่นี่แน่ พี่โอ
เอาไปเอาไปให้
พี่โอพี่โอ ดักใหญ่เกิดแล้วครับ เฮ้ยเกมนี้ กูขอสัญญาว่ากูจะไม่โยนอีกแล้วกูจะโยนช็อตเดียวช็อตนั้นไอ้เชี่ยมันพลิกได้เนี่ยจริงๆนะ
รวมตัว
ถึงแม้ว่า ป้อมเราจะนำก็ตามแต่แบบ กูมีความรู้สึกว่าถ้าเราพลาดช็อตเดียวคือเราน่าจะไปไหว เย็ดโด พลังเม็ดม่วงเอาจังอ่ะ
ตีดักอยู่นะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับทำไมทำไมช็อตเมื่อกี้คุณคุณเอาจังเลยครับช็อตเมื่อกี้ครับพิมพ์พิมพ์ตอบก็ได้ครับ อ้าวสัตว์ไม่คุยกูด้วย
<laughs>
เย็ดแม่
กูรีเต็มแป๊บนึงนะช้า
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์ มีความมั่นใจอ๋อมีต้องมีความมั่นใจในการเล่นนะครับโอเคครับ
ๆ
ขอขอสามคำให้ช็อตเมื่อกี้หน่อยครับขอขอสามคำให้ช็อตเมื่อกี้ครับ คุณจะให้คำนิยามมันว่าอะไรครับ
ต่อสู้สักหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงก็ตั้งใจเล่นจังวะ
<laughs>
มึงไม่ตอบคำถามเลย
ล้างล้าง
ไม่ตอบคำถามนักข่าวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ไม่งเอ้ย แม่งบังให้กันดีจังวะ เป็นคนประเทศอะไรเนี่ยฝั่งนู้นอ่ะ โอ้โหเฮ้ยแล้วเวเลสกันล่างไหวเปล่าเพื่อน กันล่างไหวป่ะ เราเชื่อใจนายนะ
ไม่มีล้างนะหนึ่งนาที
อุ้ยที่ครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ย เกินปุยมุย เกินปุยมุย เฮ้ยเรามาเรามา tag high five กันป่ะ elsu เรามา tag high five กันดีกว่า เรามา tag มือกันดีกว่าครับ ไอ้เหี้ยมึงก็จริงจังจัดๆ
จริงจังกันทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยดูดิ โอ้ยเหี้ย แสนเซิร์ฟแอบมาเล่นกับกูหรือเปล่าวะ
ข้าจะแสดงพลังแม่ไม้มวยไทยให้โลก
เชี่ยมือโคตรใหญ่อ่ะกูเพิ่งเห็น มือ skin เนี้ย มันเริ่มเลยอะต่อยต่อยถ้าต่อยกูก็คือแบบ
เป็นออร่า
หน้าเวอร์ไปเลยอ่ะ
โอ้โห
มึงดูมือ โอ้โหและจังหวะนี้นะครับ elsu เม็ดเม็ดม่วงนะครับ ก็ได้พ่ายแพ้ต่อมวยเม็ดจุดๆไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ